โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ให้สติปัญญาของลูกทำงานรับใช้อย่างไม่มีขีดจำกัด จงทำนาฬิกาใหญ่ๆ ด้วยเข็มเรเดียม เพื่อที่พวกเขาจะสามารถเห็นส่องแสงได้จากที่ไกลๆคำถามของเบอรีในวันนี้วิธีการอะไรที่ลูกๆควรจะใช้ที่จะเพิ่มงานรับใช้ คำตอบให้เชื้อเชิญลูกๆมหาลตีที่ฉลาดมาที่ศูนย์ของลูก งานรับใช้จะเติบโตได้เมื่อลูกๆมหาลตีนั้นได้ท่องเที่ยวไปทั่วอย่างต่อเนื่อง อย่าได้คิดว่าความนับถือสำหรับลูกจะลดลงถ้าลูกทำสิ่งนี้ ลูกลูกจะต้องไม่เคยอยู่ในสำนึกล่าง ให้มีความนับถืออย่างใหญ่ยิ่งต่อมหาลตี สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติ ให้สังเวยตัวลูกเองจาก ลึกๆภายในหัวใจของลูกกับแม่และพ่อ ผู้ที่ทำให้ลูกเป็นนายของโลก ให้ทำตามสีบัตรของท่านอย่างดีแล้วจงมาเป็นผู้ที่สูงส่ง จุดที่สองให้รักษาหัวใจของลูกให้ซื่อสัตย์ตลอดเวลา อย่าได้อวดดี บริจาคเหรียญทองแล้วจงมาเป็นมหาราณี ในการบริจาคความรู้ ลูกแน่นอนจะต้องทำงานรับใช้พระเจ้าแปดชั่วโมง พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกเป็นดวงญาณที่มีโชคของความสุขและได้รับการแสดงความยินดีจากบัพดาดาโดยการอำลามายาและมีประสบการณ์กับการบรรลุผลทั้งหมด ขอให้ลูกเป็นดวงญาณผู้ที่มีโชคของความสุขและได้รับการแสดงความยินดีจากบัพดาดาด้วยการอำลามายาแล้วก็มีประสบการณ์ของการบรรลุผลทั้งหมด ผู้ที่เพื่อนของพวกเขาเป็นพ่อผู้ทรงอำนาจจะมีการบรรลุผลทั้งหมดได้ตลอดเวลา ไม่มีมายาชนิดใดสามารถเข้ามาหาพวกเขาได้ ผู้ที่คงประสบการณ์ของการมีการบรรลุผลทั้งหมดและผู้ที่อำลามายาจะได้รับการแสดงความยินดีจากบัพดาในทุกย่างก้าว ให้คงอยู่อย่างรู้สึกตัวตลอดเวลาว่าพระเจ้าเองกำลังแสดงความยินดีกับลูกดวงญาณ ที่ได้รับอะไรที่ลูกไม่เคยคิดถึงมาก่อน ได้เข้าถึงพระเจ้าลูกได้เข้าถึงทุกสิ่งและดังนั้นลูกเป็นดวงญาณผู้ที่มีโชคของความสุขเช่นนั้น คติพจน์ในวันนี้ให้มีความคิดถึงตัวลูกเองและพระเจ้า และความคิดที่ไร้สาระก็จะจบลงโดยอัตโนมัติ ให้มีความคิดถึงตัวลูกเองและคิดถึงพระเจ้าแล้วความคิดที่ไร้สาระก็จะจบลงโดยอัตโนมัติ อัจฉะโอมชานติ